ยองแจ GOT เจ็ด กลับมาที่ไทยอีกครั้งแต่ก่อนเข้าสู่คอนเสิร์ตสุดพิเศษของเขาในวันนั้น มีการเกิดขึ้นเหตุการณ์ ที่เป็นการสวรรคตของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง เมื่อเห็นว่ามีเหตุการณ์สำคัญเกิดขึ้นในประเทศไทย ยองแจไม่ได้เพียงแค่เป็นผู้มองเห็นเท่านั้นแต่เขายังติดริบบิ้นสีดำเพื่อแสดงความอาลัยต่อเหตุการณ์นี้ ซึ่งเป็นการแสดงความเคารพและเห็นใจต่อประชาชนคนไทย ในการแสดงคอนเสิร์ตยองแจได้นำเอาความรู้สึกของเขาเกี่ยวกับเหตุการณ์นี้มาฝากแฟนๆ ด้วยการติดโบไว้อาลัยที่หน้าอกข้างซ้าย และยังกล่าวถึงความเสียใจและความเห็นใจต่อพี่น้องชาวไทยทุกคน ผมขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งต่อพี่น้องชาวไทยทุกคนถ้าวันนี้นิ่งๆ ไม่ใช่อารมณ์ไม่ดีนะครับ หวังว่าทุกคนจะเข้าใจนะครับ ยองแจกล่าว การที่ยองแจแสดงความเคารพและเห็นใจต่อประเทศไทย และชาวไทย ในช่วงเวลานี้ได้รับความสนใจมากมาย จากผู้คนแต่บางคนอาจมองว่าเป็นการทำเพื่อโปรโมตตัวเอง หรือมีความหมายอื่นๆ ที่ซ่อนอยู่ด้วย คุณคิดยังไงกับการทำของยองแจในครั้งนี้ เป็นการแสดงความเคารพและเห็นใจจริง ๆ หรือเพียงแค่การทำเพื่อโปรโมตตัวเองเท่านั้น มาพูดคุยกันในกลางคนกันเถิด